เหง้าหน่อไม้ฝรั่ง นี่คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอิมฟูฟนะครับ ที่ขุดขึ้นมาแล้วก็ทำการตัดแต่งแล้วก็ล้างน้ำนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนุนการเกษตรอีกเช่นเคยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ เป็นเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ อันนี้คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอิมฟูฟนะครับที่ขุดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการล้างน้ำออกนะครับ ตัดแต่งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาผึ่งแดดนะครับ ก็คือเอามาตากแดดนะครับ เอามาตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆที่อยากจะปลูกนะฮะแล้วก็จะได้ผลผลิตเร็วๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าทำไมนะครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับทำไมเขาถึงนะครับเวลาปลูกหนึ่งครั้งเนี่ยทำไมมันเก็บผลผลิตได้นานนะฮะเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับ อ่ะผมจะพามารู้จักกับ เหง้าหน่อไม้ฝรั่งก่อนครับว่าอ่าตุ่มตาตรงนี้นะครับ นี่คือตุ่มตาที่เขาจะออกหน่อนะครับ นี่คือจะออกหน่อนะครับ ปลูก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเขาจะออกหน่อยืนขึ้นมานะครับ เป็นลำต้นก็คือสามารถที่จะเก็บหน่อรับประทานได้นะครับ อันนี้คือรากนะครับที่เขาออกมาใหม่เห็นไหมฮะ อันนี้คือรากที่เขาออกมาใหม่นี่ครับเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะออกเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีรากฝอยเล็กๆแบบนี้นะครับอ่าออกมานะครับ ช่วงนะครับที่ผมขุดขึ้นมาแล้วก็ตากแดดนี้นะครับ ระบบรากฝอยตรงนี้ก็จะแห้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราเอาไปปลูกนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ระบบรากตรงนี้นะครับ เขาถึงจะออกรากฝอยมาใหม่นะครับ นะฮะหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ก็จะออกหน่อแล้วก็ยืนขึ้นมาเป็นลำต้นก่อน เราก็ปล่อยให้เป็นต้นแม่ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผ่านไปประมาณสักสองเดือนนะครับหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับหน่อไม้ฝรั่งเขาก็จะทยอยออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาออกหน่อต่อมานะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บหน่อนะครับ ที่มีขนาดใหญ่เท่านิ้วก้อยได้เลยนะครับ หรือ เท่าดินสอเนี่ยเก็บรับประทานได้เลยนะครับ นี่คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งที่ผมต้องมาตากแดดแบบนี้นะครับ ต้องตากให้แห้งก่อนนะครับ เพื่อ ป้องกันนะครับในเรื่อง ความชื้นนะครับ แล้วเขาก็จะออกหน่อเร็วนะครับ อันนี้คือผมจะเป็นการพักต้นไปก่อนนะครับ พักต้นในการที่จะเอาส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เมื่อใครนะครับที่ได้รับหน่อไม้ฝรั่งเป็นแบบเหง้าแบบนี้จะเอาไปปลูกนะครับ ต้องนะเอาไปแช่น้ำก่อนนะฮะ หลังจากที่ผมขูดขึ้นมาแบบนี้นะฮะผมล้างน้ำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบรากนะครับ เขาจะแข็งแรงเหมือนเดิมนะฮะแข็งแรง มากๆนะครับ รากแบบนี้เขาถึงจะออกไปนะหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับอดน้ำ ได้เป็นเดือนๆอยู่แล้วนะครับ เวลาพักต้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครเห็นแบบนี้ เอ้ยแล้วมันจะรอดไหมยังไง นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ ว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เมื่อเราขุดขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเอามาตากแดดนะฮะแบบนี้เพื่อเป็นการพักต้นไปในตัวได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็น ที่ผมขุดขึ้นมานะครับ ก็จะส่งให้กับเพื่อนๆที่เขาสั่งเข้ามานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ก็ขุดขึ้นมานะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับถ้าใครเอาไปปลูกนะครับก็คือปลูกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเก็บผลผลิตได้นานนะฮะ สิบถึงสิบห้า ปีนะครับอันนี้คือ นะครับเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่บอกได้เลยนะครับเป็นพืชระยะยาวนะครับเป็นพืชระยะยาวนะครับนี่อู้ยสวยมากๆเลยนะเห็นไหม อ่า เวลาเอาไปปลูกนะครับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าเป็นแบบเหง้าแบบนี้นะครับเวลาเอาไปปลูกนะครับนะ คือเราจะไม่ได้ให้น้ำเขาทุกวันนะ อ่าช่วงที่เราไปปลูกนี่ครับเราก็จะให้น้ำสักอ่าช่วงเช้านะครับแล้วก็ อ่าสองวันเราอาจจะให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่านะครับระบบรากเขาจะออกมาได้ดีนะครับอ่าเขาจะชอบดินร่วนนะฮะดินร่วนปนทรายนะครับเวลาเอาไปปลูกใหม่ๆอย่าเพิ่งเอาอะไรไปใส่นะฮะเพราะว่าระบบรากนะฮะเขาอาจจะไปโดนดินเค็มนะฮะเราอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาปลูกใหม่ๆก็สามารถที่จะผสมแกลบนะฮะแล้วก็มูลบัวนิดหน่อยนะฮะเท่านั้นเองนะครับในการที่จะปลูกนะฮะหรือปลูกลงดินไปเลยนะฮะไม่ต้องผสมอะไรนะครับก่อนจะปลูกนะฮะลงดินนะฮะหรือลงแปลง ลงกระถางลงบงบ่อนะฮะเราก็สามารถที่จะนะครับตากดินให้แห้งนะครับหรือจะโรยด้วยปูนขาวก็ได้นะครับในการที่จะปลูกครั้งแรกนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะฮะปูนขาวหรือไม่มีอะไรที่จะใส่นะครับเราก็สามารถที่จะ ตากดินให้แห้งนะฮะสักแดดสองแดดก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ยกร่องหรือไม่ยกร่องก็ได้นะครับช่วงนี้ไม่ต้องยกร่องก็ได้นะครับปลูกเสมอหน้าดินไปได้เลยนะครับเวลากบดินนะฮะ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย เวลาจะปลูกนะครับก็ให้สามารถที่จะนะฮะแผ่รากนะครับเขาออกมาแบบนี้นะฮะ เนี่ยแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะกบดิน นะฮะกบดินได้ประมาณนี้เลยนะครับกบดินประมาณสัก สองข้อมือเอท่วมให้ท่วมเง่านี่นิดนึงก่อนนะครับนิดนึงก่อนแล้วก็หานะฮะแกลบหรือเศษฟางเนี่ยมาคลุมหน้าดินไว้นะครับแล้วก็ให้เขารักษาความชุ่มชื้นนะครับไม่ต้องแฉะนะครับลดพอชุ่มๆก่อนนะครับเพราะว่าระบบรากนี่หน่อไม้ฝรั่งนี่ เหมือนแห้งๆแบบนี้เขาอยู่ได้นานเป็นสิบวันเลยนะครับเนี่ยคือแห้งๆแบบนี้ก็คือเขาอยู่ได้เป็นสี่สิบวันนะครับเขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเวลาเอาไปปลูกแรกๆเนี่ยครับแบบเง่าแบบนี้นะครับก็คือความต้องการในการที่จะไปปลูก หนึ่งถึงสอง เดือนก็ได้หน่อเลยขนาดใหญ่เห็นไหม ขนาดใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งถ้าต้องการ นะความ รวดเร็วในการเอาไปปลูกนะครับไม่ต้องการที่จะเพาะเมล็ดนะครับไม่ต้องการที่จะเอาต้นกล้าเล็กๆไปปลูกนะครับเราอยากได้หน่อใหญ่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็จะสามารถที่จะเอาแบบนี้ไปปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้นะครับก็จะเอาไปปลูกแล้วก็จะอยู่ได้นานเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอายุนะฮะหน่อไม้ฝรั่งนี่ถ้าเราขุดขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นต้นกล้านะครับบางคนคิดว่าเอ้ยมันจะแก่มันจะแก่มันจะอะไรระบบรากเขาจะออก นะฮะเดินหน้าไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆนะฮะ เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับถ้าใครเข้าใจในเรื่องการปลูกนะครับผมบอกได้เลยถ้าใครจะปลูกไว้กินเองหรือจะปลูกไว้สร้างรายได้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ <laughs> เดือนหนึ่งนี่ก็หลายๆ ห้าหลักขึ้นไปแล้วกันนะครับสำหรับเดือนหนึ่งนะถามว่าลงทุนอะไรเยอะไหมนะครับแรกๆนะฮะ ถ้าเป็นผมนะผมลงทุนหลักร้อยนะฮะหลักร้อยนะครับตั้งแต่ที่ซื้อเมล็ดมาแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะครับประมาณอยู่สักสามปีนะครับในการศึกษาเรียนรู้เขานะครับแล้วก็ลงมือทำตอนนี้ก็สามารถที่จะจำหน่ายทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับจำหน่ายทั้งหน่อไม้ฝรั่งจำหน่ายทั้งต้นกล้าจำหน่ายถึงแบบเหง้าแบบนี้ได้นะครับก็เดือนหนึ่งนะครับก็จำหน่าย ทุกๆวันอยู่แล้วทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเป็นพืชตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนอยากจะ เอาไปปลูกนะครับหลายคนอาจจะชอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือผมบอกเลยเลยนะครับเฉพาะเหง้าตัวนี้นะครับวันวันหนึ่งนะครับถ้าเรา ขยันทำจริงๆนะฮะในการที่จะ ขุดนะฮะจริงๆออเดอร์มันก็มีทุกวันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือผมเลยเก็บมาให้ดูนะครับว่าถ้าใครอยากจะเอาหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้ไปปลูกนะครับอ่า แล้วบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีการระบบให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงครับถ้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับเราปลูกแบบเหง้าแบบนี้นะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนเราให้ปุ๋ยนะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเก็บผลผลิตเราก็ให้น้ำเช้าเย็นได้เลยนะครับเมื่อเขาติดรากระบบรากมันเดินดีแล้วนะครับระบบรากฝอยนะครับมันเดินดีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยนะฮะเดือนละครั้งหรือสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งได้แล้วก็รดน้ำ เช้าเย็นทุกวันแล้วก็เราจะมีผลผลิตเราเก็บนะฮะประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันแล้วก็จะพักต้นหนึ่งเดือนนั่นเองครับในการพักต้นก็คือจะงดน้ำให้งดน้ำงดปุ๋ยนะครับแล้วก็ถอนต้นทิ้งนะครับเหลือแต่ดินว่างเปล่าเลยนะฮะแล้วหน่อไม้ฝรั่งพวกที่เขาออกหน่อมาเขาก็จะยืนเป็นลำต้นขึ้นมาเป็นต้นแม่นั่นเองนะครับถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยยังไงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งนะฮะ รายละเอียดให้ติดต่อในใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าใครสงสัยยังไงนะครับหรือใครสนใจนะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมขออนุญาตจบไว้แค่นี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ